เอาละครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ได้มีโอกาสนะครับให้ เครื่องกีฬานะครับจะเป็น ฟุตบอลนะครับสองลูกแล้วก็ตะกร้อหนึ่งลูกแล้วก็วอลเลย์บอลหนึ่งลูกนะครับ ก็วันนี้นะครับก็ ต้องขอบคุณนะครับทางบ้านช้างนะครับที่มอบฟุตบอลให้นะครับ อุปกรณ์การกีฬาให้ก็วันนี้เดี๋ยวจะมาถาม ความรู้สึกของเด็กๆนะครับพอได้ฟุตบอลใหม่มาเนี่ยหรือว่าได้วอลเลย์ใหม่มาเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างอ่ะเดี๋ยวเรามาถามกันเลยเอารู้สึกยังไงบ้างที่ได้เครื่องกีฬาใหม่ รู้สึกดีใจใช่ไหมครับอ่าโอเคก่อนหน้านี้มีเล่นไหมครับ มีแต่ว่าเก่าใช่ไหมครับเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างที่ทางทีมงานบ้านช้างเนี่ยให้อุปกรณ์การกีฬามาใหม่อ่ะเดี๋ยว
รู้สึกดีใจค่ะ
แล้วก่อนหน้านี้มีวอลเลย์เล่นไหม ไม่มีใช่ไหมครับอ่ะรอบนี้เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าขาดอุปกรณ์ตัวไหนเดี๋ยวเราจะจะเสนอหาใหม่มานะครับครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับก็ต้องขอขอบคุณแทนเด็กๆด้วยนะครับว่า เด็กๆได้มีโอกาสเล่นกีฬาได้มีโอกาสออกกำลังกายนะครับเพื่อที่จะห่างไกลยาเสพติดนะครับผมครับขอบคุณมากครับผม
Tiga.
บ๊ายบาย